สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดู BITCOIN นะครับวันนี้นะครับเนี่ยเลยเที่ยงมาแล้วนะครับของวัน ที่ 13 นะครับวันศุกร์ ที่ 13 นะครับพฤษภานะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ เป็น bear doji นะครับเนี่ยหางข้างล่างยาวๆเลยนะครับ ก็ เมื่อวานผมก็ มีบอกไว้นะครับว่าน่าจะมี reversal นะครับแถวแถวโซนนี้นะครับก็คือต่ำกว่า low ของวันที่ 22 June นะครับแล้วก็ เนี่ยมัน มาต่ำกว่า ตัวนี้นะครับเส้นนี้ที่เราตีเป็น wedge bottom นะครับซึ่ง แล้วก็ถึง measure move target ที่ผมวัดระยะนะครับที่ตอนวันที่ 5 นะครับเบรกลงมาแล้วผมคิดว่ามันเป็น some kind of measure move นะครับพอเราวัดระยะเนี่ย วัดระยะแค่ตรงนี้ลงมาตรงนี้พอมันมีเบรกต่อลงมาเนี่ยก็เลยวัดระยะจากตรงนี้เลยนะครับก็จะรู้ระยะถัดมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย break low ตัวนี้ด้วยนะครับ24 Feb นะครับ24 Feb low นะครับแล้วก็มี วันที่ 9 เนี่ยเป็น strong follow through นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี measure move target ตัวนี้ด้วยนะครับลงมาถึงแถวๆนี้นะครับถึง high ของ วันที่ 17 December นะครับปี 2017 อย่างที่ผมบอกมันเป็น magnet นะครับแล้วก็มี เส้นนี้นะครับมีเส้นนี้นะครับที่เกิดจาก 2 leg ที่ลงมารอบที่แล้วนะครับก็ guideline มาแถวๆนี้แต่จริงๆเส้นสีนี้มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็ตีเผื่อไว้เฉยแต่ว่าตัวที่สำคัญก็คือ high นะครับของ วันที่ 17 December ปี 2017 แล้วก็ high ของวันที่ 16 นะครับ June นะครับปี 2019 นะครับซึ่งปกติ ถ้าลงมา ก็มักจะลงมาต่ำกว่า high ของวันที่ 17 ปี 2017 นะครับ 17 December ปี 2017 เนี่ยน่าจะถ้าต่ำก็ต่ำกว่าลงมาหน่อยนะครับโดยที่ มีเส้นสีม่วงนะครับเป็นเวชอีกตัวหนึ่งที่วัดได้มัน lead ลงมาถึงแถวๆนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าจะต้องถึงนะครับ ตรงนี้หรือไม่ได้แปลว่า ตรงนี้จะเอาอยู่อีกเหมือนกันนะครับก็คือทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ชุดที่ลงมาตรงนี้มันจะทำตัวยังไงเดี๋ยวเราจะพอรู้กันอีกทีนะครับเนี่ยตอนนี้มันเป็น pullback อยู่ เดี๋ยวจะรู้ว่า pullback เนี่ยมันจะขึ้นไปเหนือ high ของวันที่ 10ไหมนะครับถ้าขึ้นไปเหนือ high ของวันที่ 10เนี่ยจะดีมากนะครับ จะดีมากนะครับ มันแสดงให้เห็นว่า bull เนี่ยเริ่มกลับมา strong ขึ้นนะครับเวลามันลงมาเนี่ยมันก็จะไม่ลึกมากจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดมัน อยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ fail แล้วก็ลงเลยนะครับลงมาแบบ strong อีกนะครับมันก็ ยังเป็น tight bear channel อยู่นะมัน อันนี้อาจจะไม่อยู่นะครับ อันนี้อาจจะไม่อยู่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องรอดู ชุดนี้นะครับ อย่าลืมว่ามัน break low ของ 2 ตัวนี้ลงมา strong นะครับ pullback เนี่ย มันจะเป็นตัวบอกนะครับว่า ตลาดเนี่ยเคารพ low ของตัวไหนเป็นหลักนะครับ ถ้าขึ้นมาถึงเส้น moving average นะครับ ก็จะขึ้นมาถึงแถวๆนี้นะครับ แต่บางครั้งนะครับ การที่มันจะขึ้นมาแตะเส้น 20 วัน moving average มันไม่จำเป็นต้องขึ้นมาถึงนี่นะครับ มันแค่แกว่งแกว่งแกว่ง sideway แต่แกว่งนานหน่อย ไอ้เส้นเนี่ยมันจะค่อยๆไหลไหลลงมาครับ เพราะว่ามันเป็น average price นะครับ พอมันแกว่งอยู่ตรงนี้นานๆเนี่ย average price จะถูกดึงลงมานะครับ ให้อยู่แถวๆ พอมันแตะเส้นนี้ที่ข้างล่างนี้ก็อาจจะลงต่อก็ได้นะครับ ไม่ได้แปลว่ามันจะต้อง reverse ขึ้นมาแบบ strong อย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามันมีการ reverse ขึ้นมา strong แบบรวดเร็วขึ้นมา แตะข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาปิด gap นะครับที่ low ที่ 24 นะครับ หรือว่า low ที่24 Jan หรือว่า 24 Feb นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีของ bulls นะครับ อันนี้ผมก็เรียนจริงๆนะครับ อย่างนั้นครับเพราะว่าจริงๆตัวนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อวันก่อนนะครับ มันเป็น tight channel นะครับ เนี่ยมันเป็น tight channel ที่วันนั้นเราตี จำได้ไหมครับ เราตีกันเนี่ยประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็น tight channel มันเป็น bear tight เขาเรียกเอาบุ๊กเรียกว่า micro channel นะครับ แล้วผมก็คาดว่าน่าจะมี เหมือนกับ reverse ขึ้นมาแล้วก็เบรกนะครับ วันนี้เป็นการ break bear trend line เส้นนี้นะครับ break channel นี้ขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เกิดขึ้นได้นะครับ หลังจากที่มาถึง major move target ก็จะมี bull bet นะครับ แล้วก็ bear เนี่ยอาจจะ take profit แต่เนื่องจากว่า leg เนี่ยมัน strong นะครับ ผมก็ยังคิดว่าขึ้นมาน่าจะเป็น minor แม้จะขึ้นไปเหนือ high ของ วันที่ 10 นะครับ ก็ยังมองเป็น minor น่าจะลงนะครับ น่าจะลงมาต่อเพียงแต่ว่า ยิ่งมันขึ้นสูงอะมันก็ยิ่งทำให้มันดีกับ bulls นะครับ เวลามันลงมานะครับ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยผมเมื่อเช้าผมคุยเล่นกับเพื่อนว่าเฮ้ย วันนี้มันปิดเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับมัน break low ถึงมันจะเป็นหางข้างล่างยาวๆ แต่เห็นไหมมันเป็น bear body เห็นไหมครับ มันเป็น bear body นะครับเพียงแต่ว่ามันทำให้เห็น bear เนี่ย weak ลงเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็เป็น bear follow through นะครับเนี่ย คือแปลว่า break low ลงมาก็ follow through อีกนะครับ ก็ วันนี้ขึ้นมานะปัจจุบันยังเป็น bull bar close ใกล้ high ยัง strong อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูใน time frame 15 ทีกันนิดนึงนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นชุดนี้นะครับ แต่ว่าผมก็บอกเพื่อนไปว่าผมเห็น มันเหมือน wedge Wedge top นะครับ wedge bear flag นะครับเนี่ย มันเป็น bear flag นะครับที่ยังไม่ทำ high เหนือ high ตัวนี้ตอนแรกนะครับ ผมยังมองว่า เนี่ย เห็นไหมฮะมันเป็น wedge bear flag นะครับ1 2 3นะครับเป็น wedge แล้วก็อันนี้ก็เป็น fail break out above wedge นะครับเนี่ยอันนี้เป็น short setup นะครับบาร์เนี่ยนะครับที่ close on close ใกล้ low ของบาร์ ใน 10 time frame 15 นาทีนะครับ แต่มันลงมาเนี่ยมันก็ ลงมาแบบ ป้อแป้มากนะครับ ลงมามี bear doji ลงมา 2 bar bear doji 2 bar มันก็ ดูไม่ค่อย strong เท่าไหร่นะครับ ดูแบบ นะมันก็ ในขณะที่ตัวนี้มันมี break high นี้ขึ้นไป แล้วมี bear doji ตัวนี้เป็น follow through นะครับ นะครับ แล้วก็เนี่ยชุดนี้มัน reverse ขึ้นมาเหมือน spike นะครับ มันก็กำลังทำ spike and channel บางที spike and channel เนี่ยเวลามันลงมา มัน reverse ลงมา2 leg เห็นไหมครับ1 leg pull back 2 leg พอ reverse ลงมา2 leg มันไม่ถึง start of channel บางทีมันเกิด resumption of channel ขึ้นนะครับ คือสร้าง channel ใหม่ที่ broad กว่าเดิมนะครับ แบบนี้ครับ บางทีมันก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยตลาดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็ตอนนี้มันกำลังขึ้นมาที่ขอบบนของ channel ใหม่นะครับ ไม่ใช่ channel เดิม channel เดิมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่แค่นี้ นะครับ ตอนนี้มันทำให้ channel เนี่ย broad ขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ bear ตัวนี้ถึงแม้ว่า มันจะเป็นแค่ reverse เป็น pullback แล้วก็เกิด resumption of trend ตามเดิมนะครับ แต่ว่าถ้ามองดีๆ อันนี้มันเหมือน leg ที่ 1 pullback leg ที่ 2 เห็นไหมครับ แล้วก็ ไม่รู้สิ ถ้าถามผม ผมว่ามันก็ทำให้ bear มันทำให้ bull เนี่ยดูไม่ได้ strong เท่าไหร่นะครับ ชุดเนี้ย pullback ชุดเนี้ยทำให้ bull มันดูไม่ได้ strong แล้วมันทำให้ bear เนี่ย ดู strong ขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปถึงนี้นะครับ ถ้าวัดระยะ move นะครับ ผมวัดเวอร์ไปไหม <laughs> ก็ไม่เวอร์นะครับ อาจจะขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันขึ้นมาถึง high เนี้ยนะครับ ที่มันเป็น major นะครับเนี่ยอันนี้เป็น major lower high ชัดเจนนะครับ นี่ break major lower high ใน time frame นี้ ชัดเจนว่าถึงแม้จะเป็น trading range ลงมาเนี่ย ก็มีโอกาสทำ high low นะครับ major trend reversal คือแปลว่าลงมาเนี่ย bear อาจจะนะครับ อาจจะมีการ take profit นะครับ เพราะว่าดูแล้ว มันไม่ได้เป็น strong bull trend มันเป็น trading range มีโอกาสที่มันจะ break trading range นี้ขึ้นไป bull ก็ไอ้ bear ที่ short ลงมาอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่านะครับ เดี๋ยวไป short ใหม่ข้างบนก็ได้นะครับ take profit ก่อนดีกว่านะมันทำให้เวลาตัวนี้มันกลับลงมาเนี่ยมันเลยทำให้ bear take profit bear ชุดพวกนี้มัน take profit กัน take profit กันปุ๊บตลาดมันก็กลับขึ้นไปใหม่นะครับทำ high low major trend reversal นะครับ ก็ได้นะครับ เนี่ย ดูตาม leg นี้มันก็น่าจะขึ้นมาถึงแถวแถว high เนี่ยแถวแถว low ใช่ไหมครับ low ของวัน24 Jan ครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ มัน target มันน่าจะขึ้นไปตรงนั้นนะครับ ที่ low ของ 24 Jan low ของ 24 Feb ที่เราเห็นใน Daily Chart นะครับ ซึ่งควรจะขึ้นไปถึงตรงนั้นนะครับ ควรจะขึ้นไปถึงตรงนั้นได้นะครับ ถ้า bull reversal ชุดนี้มัน strong นะครับ ก็เมื่อเช้านึกว่าจะ short กันแถวๆนี้ ปรากฏถ้า short จริงๆจริงๆ ตรงนี้น่า short นะครับ ตรงนี้มันเป็น wedge top นะครับ lower high นะจริงๆ ตัวนี้มันอาจจะ กลับลงมานี่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ตัวนี้ short ดีนะครับ เป็นตัว short นะครับ เนี่ยบาร์เนี้ยเป็น bar ที่ short ดีนะครับ แต่พอลงมาปุ๊บเป็นตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ต้อง exit แล้วนะครับ คนที่ short ตรงนี้มา ต้องยอมนะครับ ถึงแม้จะกำไรนิดหน่อยก็ต้องไม่เสี่ยงนะครับ บางคนก็อาจจะถือไว้นะครับ แล้วก็รอรอมา exit ตรงนี้นะครับ พอเห็น2-3บาร์นี้นะครับ รู้เลยว่ามันแปลกๆแล้วนะ มันไม่ได้ลงมานี่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางที การอ่านชาร์ตพวกนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญเหมือนกันนะครับ เนี่ย เมื่อเช้าคุยกับเพื่อนเล่นๆอยู่เลยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเป็น wedge นะครับเป็น wedge top แต่ว่า top lower high โอ้ตัวนี้น่า short จริงๆนะครับเนี่ย นะหลังจาก follow ชุดนี้ลงมาเนี่ยตัวนี้น่า short นะครับ แต่กลายเป็นว่า นั่นเป็นแค่2 leg นะครับ แล้วก็ leg นี้กลายเป็น second leg trap ของ bear นะครับ แล้วก็ bar เนี้ย trap bear ชุดนี้แหละครับที่ short ตัวนี้นะครับทำให้ ที่ขึ้นไปเนี่ยก็คือ bear ที่ short ตัวนี้นะครับ เหมือนที่ผม short เนี่ย เริ่ม exit กันนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงนะครับมันก็ตลาดไหลขึ้นไป นะครับ drive ตลาดขึ้นไปตอนนี้ก็ตลาดกำลังขึ้นมาอยู่นะครับ ก็ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ เห็น strong strong อย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันขึ้นมานะครับ มัน break wedge top อีกรอบหนึ่งขึ้นไปนะครับ หนึ่งสองสามก็ขึ้นไปทำเนี่ย เขาเรียกอะไร consecutive wedge top นะครับเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับ ตอนนี้ทำ consecutive wedge top แล้วก็ fail break out above bull channel ตัวนี้นะครับ ก็ แล้วก็ หลังจากขึ้นไปเหนือ major lower high นิดนึงนะครับเนี่ย จริงๆ ตัวนี้ก็เป็น short นะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็น short setup นะครับ นะครับแต่ภาพรวมอาจจะ minor อีกรอบก็ได้ครับลงมาถ้าลงมาที่กึ่งกลาง range ตรงนี้นะครับที่แถวแถว เส้นเนี่ย เขาเรียก 20 ชั่วโมง moving average นะครับอาจจะตรงนี้ fail แล้วก็ขึ้นไปอีกทีก็ได้นะครับซึ่งถ้าจากตรงนี้แล้วขึ้นไปอันนี้ break channel นี้ขึ้นไปนี้น่าจะขึ้นไปไกลเลยนะครับน่าจะขึ้นไปถึง ตรงนี้เลยนะครับ ต้องมาตามดูกันอีกทีนะครับมาตามดูกันอีกทีตอนนี้เหมือนกับ เขาพยายาม ทำให้ move target นะตรงนี้นะครับ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้เนาะ เนี่ยครับ เอาตรงนี้ก่อน นะครับในขณะที่ bull อาจจะหวังไกลกว่านั้นนะครับ bull อาจจะหวัง ขึ้นไปถึงโน่นเลยเนี่ยวัดจากตรงนี้นะครับเนี่ย ถึงไหมเนี่ย ใช่จริงด้วย เนี่ย bull ที่เบรกตรงนี้ขึ้นไปนะครับเนี่ย หวังว่ามันจะขึ้นต่อไปถึงนี่เลยครับ24นะครับเนี่ย นะครับเพราะอันนี้มันเป็นneckline นะครับตัวหนึ่งของ double top นะครับไอ้ double bottom นะครับ double bottom แล้วก็ตรงนี้เป็น neckline นะครับมัน break neckline นี้ขึ้นไปนะครับอาจจะขึ้นไปถึงเนี่ย24 Feb low เลยเห็นไหมครับเนี่ย ซึ่งเป็น magnet อยู่ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ที่ลงมาตรงนี้นะครับอาจจะลงมาตรงนี้นะครับซึ่งมันอาจจะแตะ high ตรงนี้นิดหน่อยไหมเนี่ย high ของตรงนี้ที่มันเบรกแตะ high เนี้ย นะครับแล้วก็ ไม่ปิด gap ของชุดข้างล่างที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ขึ้นต่อเลยนะครับเป็นไปได้ครับ พอชุดนี้มันขึ้นไปมันก็ strong อยู่ครับเนี่ยมันเบรกเนี่ย เป็น bull micro channel เนี่ยครับ ลงมาจะเป็น pull back ขึ้นต่อ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็น short นะแต่ว่าคนที่ short ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับต้องรู้แบบที่ผมบอกเนี่ยนะครับแล้วก็ ลงมาแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆข้างล่างนี้นะครับก็เตรียม exit นะครับเพราะถ้าเกิด มันเกิดดีขึ้นมามันอาจจะปั้วลงมานี่นะครับก็ถือว่าเข้าถูกนะครับแล้วก็ได้ reward สูงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเข้าผิดต้องพร้อมที่จะออกแถวๆนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็ เป็น low probability short นะครับ low probability short นะครับ ยังถือว่ามันอยู่ใน small pullback bull trend เห็นไหมครับเลขเนี้ยเป็น small pullback bull trend ขึ้นมานะครับ ก็ใครเสี่ยง short ตรงนี้ก็เสี่ยงพอสมควรนะครับแต่ว่าก็จะแลกกันกับที่มี risk ที่ไม่สูงนะครับ ถ้าโดนกิน stop เนี่ยก็ถือว่าไม่ไกลนะครับก็ ใน low probability bet ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมี stop ที่ใกล้นะครับแล้วก็ มี risk ที่จำนวนเงินที่น้อยแต่ว่าก็มี probability ที่ต่ำ นะครับโอกาสที่จะสำเร็จไม่เยอะนะครับ ก็มาดูกันครับว่า bull ชุดนี้จะยังคง keep up keep up ขึ้นไป อย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่แน่นะครับยังไม่แน่ยังไม่แน่นะครับ ตอนนี้ดูเหมือน bull จะยัง มีภาษีอยู่นะครับ หลังจาก break major lower high ขึ้นไปได้เนี่ยครับ มันก็ทำให้แม้กลับลงมา มันก็ยังมีโอกาสที่จะ เป็น high low นะครับ ที่ผมมองนะครับ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับสำหรับ bull นะครับเนี่ยดูเหมือนจะเป็น head and shoulder bottom ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น left shoulder อันนี้เป็น right shoulder เห็นไหมฮะ right shoulder นี่ left shoulder อันนี้เป็น head and shoulder bottom นะครับ เป็น pattern หนึ่งนะครับ ใน trading range จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยก้อนนี้เป็น trading range นะครับ trading range มันมักจะมี head and shoulder top head and shoulder bottom ผสมกันอยู่นะครับ ผสมลงอยู่ที่เดียวกันนะครับ ดูแล้วก็จะงงๆหน่อยนะครับ โอเค นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็มาตามกันดูอีกทีนะครับสำหรับweekly นะครับ เราก็คงต้องรอวันจันทร์เลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก BITCOIN เป็นตัวที่เทรดโดยไม่มีวันหยุดนะครับ 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นมันจะไปปิด เอา 7 ปิดของสัปดาห์นี้เนี่ย7โมงเช้าของวันจันทร์ ที่จะถึงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะยังดู เขาเรียกอะไรอะ วันสุดท้ายที่ต้องเทรดก็คือจะเป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ถึงจะมาดูได้ว่า ตัว open of week นะครับ low of last week แล้วก็ high of last week เนี่ยมันเป็น ตรงไหนมันเป็น magnet บ้างนะครับ ก็แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันถึงแม้วันจะวันศุกร์แต่ว่ามันวันศุกร์ของก็จะใช้ได้กับพวก เงินยูโรหรือว่าพวก forex นะครับที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาศัย เงิน US ดอลลาร์ในการเป็นคู่ กับ US ดอลลาร์แล้วก็อาศัยธนาคารนะครับ ทั่วโลกเนี่ย เรียกว่า arbitrage กันนะครับ ซึ่ง ธนาคารทั่วโลกก็จะเชื่อมโยงกันนะครับทำให้ไม่แต่ว่า forex ก็ไม่มีตลาด centralized market นะครับ ไม่มีตลาดเหมือนตลาดหุ้นอย่างนี้นะครับ ที่ไม่มีตลาดกลางนะครับทำให้ราคาก็จะ แตกต่างกันในแต่ละ exchange นิดหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยราคามันก็ใกล้เคียงกันมาก แล้วก็มันก็จะหยุดเหมือนกันคือหยุด วันที่เทรดวันสุดท้ายคือวันศุกร์นะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ธนาคารหยุดนะครับ ก็จะอิงวันหยุดของธนาคารนะครับสำหรับพวก forex นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา ตามดูกันอีกรอบนะครับว่า มันจะเป็นยังไงสำหรับคนที่ลุ้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ